ม เข้าตาข่ายนะครับ โอ้ ส่วนด้านนี้ก็จะยกยอนะครับผม ยกยอนั่นเองนะ โอ้คนมาหาปลาเยอะนะเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับผม ฝนตก ก็แรงมากเลยครับตั้งแต่5 ทุ่มนะครับผมไป จนเกือบสว่างนะครับจนแอดต่อนอนหลับสบายดีเลยนะครับผม หลับลืมตื่นนะครับเลยไม่ได้ไป ขายกาแฟเลยนะครับเมื่อเช้านี้นะครับตื่น ทีหนึ่งตี 4กว่านะครับผม ตี 4กว่านี้ถือว่าสายแล้วไม่ทันการเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปขายของที่ตลาดนะครับเมื่อเช้านี้ ก็เลย กำลังจะออกมาแล้วล่ะนะ ฝนตกนะครับฝนตกปล่อยๆนะครับผม ก็เลยไม่ได้ออกมาในช่วงสายนะครับผม น้ำเปรี้ยวไปไหนเนาะน้ำเปรี้ยว อู้น้ำเปรี้ยวอยู่ตรงโน้นนะครับผม เดินหาตามหาลูกชายเปรี้ยว เปรี้ยวครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า เขาจะได้ปลาไหม ลุ้นกันครับลุ้นกัน ลุ้นกันจะได้ปลาหรือเปล่า ไล่เสร็จแล้วก็ ดูครับดูปลานะทีนี้นะครับผม ปลาว่าปลาจะวิ่งชนตะข่ายหรือเปล่านะ ปลายังปลาสูตรบ่
ปลาสูตรครับ
โอ้ ปลาสูตรนะครับผมปลาพื้นบ้านนะ วันนี้พามาดูวิถีชีวิตชาวบ้านด้วยเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม หลังจากที่ดูชมน้องหมาน้องเปรี้ยวบ่อยแล้วเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศมาชม คนหาอยู่หากินบ้างเนาะ กำลังลุ้นไปอยู่นะครับ ลุ้นกันไปนะครับผมว่าใครจะได้ปลาเยอะนะครับผมวันนี้ โอ้เรือประมงมาเยอะเลยครับผม มาจากบ้านเดียวกันเมดบ่ครับนะ
ได้ปลาสองตัว
มาจากบ้านเดียวกันบ่
หลายบ้านครับหลายบ้านมากัน
โอ้ มาหลายบ้าน
หลายบ้านนะมาหากินน้ำกัน
หรือว่ามาจากบ้านเดียวกัน
บ้านอ้อมแอ้มหนองหานนี่นะครับ บ้านเดียวนะครับบ้านทะเลนะเขาโอ้ยบ่หากินเลยทางนั้น
เอาเพิ่นรวยเหรอตัว
โอ้คักเนาะเจ้าหาปลา
เพิ่นรวยแล้วเพิ่นบ่หากินแล้วเนาะเพิ่นไปหากิน ทางใหม่ตัว
ตอนนี้ปลามันหายากครับ
วันนี้1 2 3 4 5 5ลำนะครับ วันนี้เรือ ลงอวนนะครับ ลงมอง ลงตาข่ายนะครับผม5ลำเลยนะครับผม ดูคึกคักขึ้นมาทันทีเลยเนาะ ยกยอก็ประมาณ3ยอนะครับผม3ยกยอปอปั้น
เพจใดเนาะครับ
<laughs> TC Channel YouTube ไลฟ์สดเลยตอนนี้นะ
ครับไลฟ์สดเลยเนาะ
เข้าไปเบิ่งเด้อ เจ้าเป็นพระเอกเลยงานนี่